สวัสดีครับนะครับผมไลอ้อนขอนแก่นนะครับจากช่องรถยนต์มือสองขอนแก่นนะครับวันนี้ก็ผมมีรถกระบะสี่ประตูครับ เป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อสี่คูณสี่ diff lock ครับ ในรุ่นนี้ครับที่ผมจะมารีวิวครับเป็น ISUZU V-CROSS สามจุดศูนย์ เอ็ม Auto โฟร์ เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อครับสี่คูณสี่ diff lock เป็น V-Cross ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้เป็น V-Cross ปี สองพันยี่สิบ นะครับกระบะสี่ประตูตัวสูงได้เกียร์ออโต้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ใครท่านไหนที่กำลังตามหาครับเลขไมล์คันนี้ระยะทางนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าโลครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าโลนะครับไมล์น้อยเล่มเอกสารคันนี้พร้อมโอนนะครับ นี่รถสภาพสีสันสวยงามนะครับแม็กเดิมโรงงานยางใหม่ปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นนะครับ สภาพรถนะครับไม่เคยโดนชนครับรถได้เดิมๆรถได้สีเดิมไม่เคยเคลียร์สีเลยนะครับน็อตไม่มีขยับสักตัว รถนะครับคันนี้ซื้อไปพร้อมใช้งานนะครับ ซื้อไปพร้อมใช้งานนะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ รอบคันตัวรถนะครับรถได้เดิมๆนะครับ เหมือนรถออกใหม่ป้ายแดงนะครับต่างกันที่ระยะทาง นะครับ นี่ใครหามือสองใช้งานอยู่ครับค่าตัวคันนี้ครับรถใหม่นะครับค่าตัวคันนี้รถใหม่อยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทนะครับวันนี้ผมขายเพียง แปดแสนเก้าหมื่น บาทครับ ราคาค่าตัววันนี้นี่ครับที่ผมเปิดไปครับ แปดแสนเก้าหมื่น บาทครับ นะครับลองสมมติว่าตี แปดแสนเก้าหมื่น บาทกับราคารถใหม่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ ห่างกันเป็นประมาณ สามแสน กว่าบาทนะครับลูกค้าคุ้มแน่นอนครับกับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่น กว่าโลเดี๋ยวมาดูมาดูสภาพรอบคันตัวรถว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในเรื่องออปชั่นครับเซ็นเซอร์ parking นะครับตรงนี้ครับ นี่คือเซ็นเซอร์ parking ครับเป็นแจ้งเตือนเวลาใกล้วัตถุจะมีส่งเสียงดังแจ้งเตือนขึ้นให้นะครับคือป้องกันในเรื่องของการชนนะครับ ตัวนี้ได้มารอบคันด้านหน้าด้านหลังมีมาให้ครบเลยด้านหน้าหนึ่ง สองจุด สามจุด สี่จุดด้านหน้าสี่จุดด้านหลังสี่จุดเหมือนกันครับ เท่ากับว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้ได้รอบคันเลยในส่วนของตัวไฟหน้ารถครับตัวนี้เป็นแบบไฟ แอล อี ดี ครับเป็นไฟ daylight ครับเปิดตลอดเวลาครับ แสงสีขาวไฟสูงไฟต่ำเป็นแบบแสงสีขาวเหมือนกัน ในเรื่องตรงนี้ครับไฟตัดหมอกแสงสีขาวแต่ไฟเลี้ยวยังเป็นไฟหลอดอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ ด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยนะครับในรุ่น V-Cross นะครับ นี่ฝากระโปรงนะครับสีสันสวยงามฝากระโปรงนี่เดิมๆเลยนี่ครับไม่เคยเคลียร์สีนี่ครับแก้มเดิมนะครับคิ้วนี้ของเดิมนะครับแม็กตัวนี้ก็แม็กของ Isuzu เดิมโรงงานเป็นดิสเบรกครับมีในส่วนของตัวระบายความร้อนให้ด้วยยางเป็นยาง Bridgestone ครับยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้น นะครับยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นนะครับในเรื่องของโฟครับ เดี๋ยวผมจะพาหักพวงมาลัยแล้วก็ให้ดูเพลาในส่วนของตัวด้านหน้าให้ทั้งซ้ายและขวานะครับให้ดูว่า เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับบันไดข้างมีมาให้สำหรับตัวสูงเท่านั้นนะครับในรุ่นตัวเตี้ยไม่มีมาให้นะครับ นี่ ไฟเลี้ยวครับเป็นแบบแสงสีเหลืองอยู่ตรงกระจกมองข้างแล้วนะครับผม ในเรื่องนี้ครับ นี่ ตัวนี้ภาษีไม่ขาด ยี่สิบหก มกราคม หกเจ็ด ภาษีปีหน้าในเดือนมกราวันที่ ยี่สิบหก ครับ คิ้วครบนะครับนี่ราวจับครบประตูครับ มีตรงนี้เป็นแบบ คล้ายๆเป็นแบบโครเมียมนะครับเป็นตัวกันรอยนะครับเวลาเปิดนะครับ เดี๋ยวมือเราเล็บเราเนี่ยจะไปขูดกันตัวนี้ก็มีตัวป้องกันให้แล้วก็ก่อนจะเปิดเนี่ยสังเกตตรงนี้คือปุ่ม keyless ครับได้มาคู่หน้าเลยนะครับตัวท็อปมีระบบ keyless ให้นะครับ รุ่นนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดู option ภายในว่าเยอะซะเหลือเกินนะครับ แผงประตูตรงนี้สวยนะครับ ในเรื่องความเดิมนะครับเม็ดอาร์คเห็นอยู่ครบเลยนะครับพวกนี้เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ นี่ เส้นสายโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ นะครับเรื่องประตูนะครับกระจกไฟฟ้านะครับอัตโนมัติมีแค่ฝั่งคนขับนะครับหัวน็อตนะครับไม่มีขยับนี่คือของน็อตเดิมนะครับ นี่ไม่มีการขยับมัดแงะใดๆนะครับ นี่ครับของเดิมเป็นแบบนี้นะครับถัดไปนะครับ คอนโซลหน้ารถนะครับไม่มีแตกหักไม่มีร้าวแน่นอนครับคอนโซลสวยครับ นี่มีกล้องติดรถมาให้ด้วยอันนี้คือกล้องอ่าลูกค้าเสริมมานะครับเป็นการบันทึกนะครับ เก๊ใส่ของนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับของ Isuzu เนี่ยอยู่ครบเลยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นพรบนะครับ ประมาณนี้รถนะครับ เล่มจริงอยู่บ้านนะครับอันนี้ก็แค่เต็นท์ก็จะถ่ายเอกสารไว้นะครับ นี่ อ่ารถปี สองพันยี่สิบ ครับหกสี่นะครับ ตัวนี้รถสีส้มนะครับเป็นเครื่อง สามพัน นะครับ ดีแม็ก นะครับประมาณนี้นะครับ การเสียภาษีอยู่ที่ หกพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ ประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนี่ประวัติมันนะครับ อ่า เบาะนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับเบาะเนี่ย โอ้โหใหม่จริงครับนะครับการใช้งานน้อยมากนะครับสมกับเลขไมล์ครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ ดูเรื่องความเดิมครับของแผงประตูฝั่งทางนี้กันบ้างครับ หัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะครับพวกนี้หัวน็อตเดิมเลยนะครับตัวหนังสือนะครับอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านด้านหลังครับตอนที่สองว่าสภาพเป็นอย่างไรบ้างพวกนี้สีสันสวยงามเลยนะครับลูกค้าครับ ไม่มีตำหนิใดๆเลยนะครับนี่ เปิดประตูมาก็ สวยเหมือนกันครับนะครับเหมือนกับตอนคู่หน้านะครับ เรื่องความเดิมนะครับ พวกนี้เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนี่โครงสร้าง body เดิมหมดเลย ใครหารถสี่ประตูออโต้ใช้งานนะครับคันนี้ก็ได้ของเดิม standard นะครับนะครับ หรือใครอยากได้ V-Cross ผมมีคันนึงครับเป็น V-Cross สีขาวครับสี่ประตู Auto โฟร์เหมือนคันนี้เลยเป็นรถออปชั่นเดียวกันแต่เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์วิ่งอยู่ที่ สี่หมื่น กว่าโลครับสีขาวของผมครับ นี่ครับนี่นะครับเบาะสวยนะครับ คันสีขาวคันนั้นผมแต่งยางในเรื่องของตัวยาง mud terrain ไปให้ครับ นี่ครับรวมถึงตัวเสริมแคลิบอยแล้วก็เหมือนสายแคมปิ้งนะครับสีขาวเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูครับจะได้เห็นง่ายขึ้นครับนั่นเลยครับผม นี่ครับ คันนี้ค่าตัวเนี่ยเท่ากันกับคันนี้เลย แปดแสนเก้าหมื่น บาทครับ นี่รอบคันตัวรถนะครับเซ็นเซอร์ parking อย่างที่บอกมีมาให้นะครับผมกันชนท้ายมีมาให้ครับไฟท้ายตัวนี้ยังไม่ แอล อี ดี เต็มระบบแต่มีไฟ แสงเป็นแบบ แอล อี ดี ตรงนี้ให้นะครับเวลาไฟเบรกนะครับนี่ตรงนี้นะครับ มีมาให้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเรื่องความเดิมนะครับเดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับ แม็กไลเนอร์ไม่มีการบรรทุกหนักครับเป็นแม็กไลเนอร์ของเดิมของ Isuzu เลยนะครับ เรื่องความเดิมมาดูเสาฝั่งซ้ายก่อนนะครับ เม็ดอาร์คเห็นนะครับ รถเดิมไม่เคยชนครับเสาเดิมนะครับ เม็ดอาร์คต้องเห็นนะครับไม่งั้นก็รถจะไม่เดิมนะครับถ้าไม่มีเม็ดอาร์คนะครับ รถยี่ห้อทุกรุ่นทุกค่ายนะครับต้องมีเม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับในเรื่องของตัวความเดิมนะครับ ด้านท้ายออปชันอะไรให้บ้างก็มีอยู่ประมาณสองอย่างนะครับอย่างแรกเซ็นเซอร์กันวัตถุตรงนี้ให้สี่จุดนะครับแล้วก็กล้องมองหลังมีมาให้นะครับแล้วก็เป็นตัววัดระยะมีมาให้นะครับ นี่แถบนี้นะครับสะโพกหลังขวาสวยงามมากนะครับ รถใหม่จริงๆนะครับ นี่แผงประตูสวยนะครับ ตรงนี้ได้เดิมนะครับ นี่พวกนี้เม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามนะครับมีแอร์ตอนที่สองให้ด้วยนะครับที่เสียบ ยู เอส บี มีมาให้เหมือนกันนะครับ นี่ เบาะสวยเบาะไม่ขาดเพดานบนสวยมาก นี่ครับ นี่นี่ครับ หน้าจอทัชสกรีนมีในส่วนของเดี๋ยวฟังก์ชันพามาพูดกันเดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวนี้เลยครับนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนแชสซีบอกเลยว่าสวยมากนะครับแชสซีเนี่ย ลูกค้าไม่ได้เอาไปลุยนะครับถึงจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อจริงแต่ลูกค้ายังไม่ได้เอาไปลุยครับ นี่ครับแชสซียังสวยอยู่ขับในเมืองธรรมดาอยู่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของตัว เพลาก่อนนะครับ หักขวาสุดให้ครับ ตอนนี้ผมเข้าขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่นะครับนี่นี่ครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาดูในเรื่องของตัวเพลากันนะครับ นี่ ตัวนี้นี่ครับก็นี่นี่เป็นเพลานะครับที่ถ่ายให้เห็นนะครับใหญ่ๆนะครับ มันได้เชื่อมต่อกับล้อครับเป็นเพลานะครับนี่พวกในส่วนของตัวปีกนกบนนะครับ สวยงามนะครับยังใหม่นะครับปีกนกล่างนะครับพวกคันชักนะครับก็ ยังดีอยู่นะครับ ไม่มีอะไรเสียหายปีกนกล่างยังดีลูกหมากดีนะครับ นี่ครับลูกลูกหมากครับไม่มีอะไรเยิ้มแน่นอนทุกอย่างยังใช้งานได้ปกติช่วงล่างดีแน่นอนนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูเพลาอีกฝั่งหนึ่งครับว่าเป็นเหมือนกันไหมนี่ครับ ให้ดูกันแบบนี้นะครับผม จริงๆหักพวงมาลัยเนี่ยให้รถขยับด้วยนะครับอย่าไปหักเลยเพราะว่าจะทำให้ยางเสียนะครับ อันนี้คือขออนุญาตในการถ่ายคลิปนะครับแค่ จังหวะเดียวนะครับ นี่ตัวนี้ครับ เป็นเหมือนกันครับมีทั้งเพลาคันชักนะครับปีกนกล่างปีกนกบนนะครับลูกหมากนะครับ ดีหมดเลย นะครับ นี่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวหุ้มเพลานะครับทั้งนอกและในยังดีนะครับไม่มีอะไรขาดแน่นอนนะครับเป็นตัวกรองกันฝุ่นนะครับ เป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูในเรื่องของตัวออปชั่นฝั่งคนขับกันว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ แผงประตูตรงนี้สวยครับ ในเรื่องของความเดิมเม็ดอาร์คหนึ่งมีครับ เม็ดอาร์คเห็นชัดนะครับ เส้นสายพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับ อ่าตรงนี้กระจกมองข้างนี่ครับอ่าอยู่ตรงนี้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้าครับเซ็นทรัลล็อกมีมาให้ครับกระจกได้ไฟฟ้าทุกบานอัตโนมัติฝั่งคนขับครับ เบาะตรงนี้เป็นเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลครับเบาะสวยไม่มีขาดครับ นี่ครับเบาะอาจจะมีการแตกลายงาหน่อยนิดนึงแค่นิดเดียวครับเนี่ยเป็นรอยแตกลายงานะครับ เป็นการใช้งานนะครับของตัวรถแต่ยังตึงใหม่เอี่ยมเลยนะครับตอนนี้ นี่ให้ดูแบบนี้นะครับเบาะปรับไฟฟ้าครับเฉพาะฝั่งคนขับนะครับ หัวน็อตนะครับที่แผงประตูไม่มีขยับนะครับ นี่ นี่ครับน็อตเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูแผงประตูฝั่งสุดท้ายว่าเดิมไม่เดิมครับ นี่ครับอันนี้คือประตูบานที่สี่ที่เราจะถ่ายให้ดูนะครับนี่หัวน็อตแก้มอันนี้จะเป็นน็อตยึดแก้มนะครับไม่มีขยับนะครับ น็อตยึดแผงประตูไม่มีขยับนะครับนี่ของเดิมเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะมีน็อตยึดฝากระโปรงอีกนี่ครับเดี๋ยวจะพาไปดูนี่ครับ ในเรื่องออปชันครับให้ดูแบบสรุปคร่าวๆง่ายๆก็คือเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูตรงนี้นะครับอันนี้เปิดฝาถังน้ำมันนะครับด้านบนตรงนี้มีระบบ on off ให้ครับระบบ traction control หรือ วี เอส ซี ครับช่วยในเรื่องของเสถียรภาพการทรงตัวของตัวรถนะครับรุ่นนี้มีมาให้ครับ เมื่อล้อเกิดอาการเลื่อนฟรีระบบจะตรวจจับและเอาน้ำมันเบรกไปหล่อตรงล้อที่ฟรีเนี่ยให้มันหน่วงไว้เพื่อลดอาการล้อฟรีแล้วก็ให้กลับมาหมุนเหมือนเดิมนะครับเท่ากันกับเพื่อนนะครับ นี่อันนี้เป็นการปรับไฟสูงต่ำของหน้ารถนะครับเป็นไฟปกตินะครับไฟส่องสว่างนะครับสามารถปรับได้นะครับ ในเรื่องออปชันนะครับมาดูกันนะครับ ตรงนี้ครับพวงมาลัยครับมีแอร์แบ็กให้ครับระบบ multifunction เป็นเกี่ยวกับ sync กับหน้าจอครับถ้าต้องการปรับอะไรอยู่ตรงนี้แล้วหรือสามารถปรับที่หน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ cruise control ครับควบคุมความเร็วตัวรถครับสามารถล็อกความเร็วได้ครับตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวที่ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งซ้ายเหมือนกันนะครับนะครับเป็นรถญี่ปุ่นทั่วไปนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูเลขไมล์คันนี้กันครับผม นี่คันนี้เป็นเรือนไมล์ผสมดิจิตอลนะครับข้อดีคือตัวนี้ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อใช้งานได้ปกตินะครับเกณฑ์นะครับในเรื่องของตัวความร้อนเกณฑ์น้ำมันเครื่องนะครับวิ่งอีกกี่กิโลมีบอกให้นะครับนี่เป็นประมาณนี้นะครับ หน้าจอทัชสกรีนครับมีระบบในเรื่องของตัว เขาเรียก Apple CarPlay ตัวนี้ Apple CarPlay เนี่ยยี่ห้อค่ายอื่นแม้จะปีเหมือนเรานะครับปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยังเป็นแบบสายครับแต่ตัวนี้เป็นแบบไร้สายแล้วในปี สองพันยี่สิบ ในรุ่น V-Cross นี่ครับ นี่ตัวนี้มีเรื่องของตัวแผนที่ Navi ให้ครับ เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับได้หมดเลย Bluetooth ได้ Apple CarPlay ได้นี่ครับ นี่เป็นประมาณนี้นี่ครับ นี่มีแมปให้นะครับเต็มหน้าจอสามารถปรับครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ มันเล่นง่ายนะครับตัวนี้ครับนี่ครับเวลาเลื่อนไปมามันลื่น smooth นะครับตามมือผมเลยนะครับ นี่ครับเป็นประมาณนี้นะครับแอร์ปรับเป็นแบบไฟฟ้าครับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาอิสระครับพัดลมตัวเดียวกันนะครับโฟเป็นโฟไฟฟ้าแล้วครับบิด สี่ เอช สี่ High ขับสองมีมาให้นะครับในรุ่นนี้ครับเกียร์ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับหนึ่งคือ สามารถ change เกียร์ตรงนี้ได้ขึ้นบวกลบเองจะมีบวกลบให้ครับนี่ครับเลขหนึ่งเลขสองนะครับ นี่ครับถ้าดันไปก็เป็นดีปกตินี่ครับ มาดูออปชันกันว่าตรงกลางมีอะไรให้บ้างตรงนี้เป็นระบบช่วยลงเขาครับ ถ้าลงทางชัน รถนะครับระบบที่ผมจะพูดตรงนี้นะครับก็คือมันลงเขาให้เองนะครับลงให้เองยังไงเหยียบเบรกให้เองครับจับแค่พวงมาลัยครับ นะครับหักซ้ายขวานะครับความเร็วไม่เกินยี่สิบ นะครับแต่ต้องเข้าขับเคลื่อนสี่ล้อระบบนี้ถึงจะทำงานนะครับในรุ่นถัดไปก็คือ Diff Lock ครับ ตัวนี้ครับคือ Diff Lock เป็นการล็อกเฟืองท้ายครับ รถขับเคลื่อนไปด้านหน้าเหมือนกันนะครับ เราเข้าเกียร์ D ขับเคลื่อนไปด้านหน้าเหมือนกันแต่ เห็นไหมครับตามคลิปวิดีโอครับ ล้อหน้าหน้าซ้ายเกิดอาการฟรี แต่ล้ออันนี้ติดแงกหมุนไม่ได้เลยนะครับ อีกล้อหนึ่งหมุนล้อหนึ่งไม่หมุน เท่ากับว่า มันไม่ได้ช่วยกันนะครับ ไม่ได้ไปพร้อมกัน แต่มันไปทางเดียวกันครับนะครับ ถ้าเพื่อนตายก็ไม่ช่วยเพื่อน แต่ตัวนี้คำว่า diff lock ครับ คือการล็อกเฟืองท้าย ล็อกระหว่างสองล้อเนี่ยนะครับเพลาเดียวกันเนี่ย ให้มาหมุนไปพร้อมกันจะไม่มีใครเสียเปรียบใคร ถ้าล้อนี้หมุนล้อนี้ก็ต้องหมุนครับ ไม่มีการติดแน่นอน และรถสามารถไปได้ นี่คือการในส่วนของตัว diff lock ครับเขาเรียกนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจกด สอง สอง สาม มาเดี๋ยวอธิบายให้นะครับว่า diff lock การใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ คลิปนี้คือเบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าไม่มีอะไรแล้วกุญแจตัวนี้ได้มาสองดอกนะครับ อีกอันนึงอยู่ที่บ้านนะครับ กุญแจแบบนี้เลยระบบนี้ก็คือสตาร์ทรถเองให้ด้วยมีมาให้นะครับเดี๋ยวดูดูดูกดดับเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูในเรื่องของฝากระโปรงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ในเรื่องของการเปิดรถเองให้นะครับ สตาร์ทรถเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ มาดูห้องเครื่องก่อนนะครับ นี่ให้ดูท้องฟ้าไปก่อนนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ครับ นี่ครับ ตัวนี้ฝากระโปรงเดิม เครื่องเดิม คานซ้ายขวาเดี๋ยวจะพามาดูกันนะครับ นี่ ฝากระโปรงเดิมนะไม่มีขยับนะครับ เส้นสายพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับ นี่อันนี้เป็นน็อตยึดฝากระโปรงนะครับ นี่ครับน็อตเดิมนะครับ ไม่มีการขยับนะครับ เม็ดอาร์คเห็นชัดนะครับ นี่ครับน็อตยึดฐานหลักของฝากระโปรงก็ไม่มีขยับนะครับ นี่พวกนี้แก้มเดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่พวกนี้นี่ครับของเดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้ก็ในรุ่น Isuzu เนี่ยเขาก็จะได้ในเรื่องของตัวช่วงล่างนะครับ ที่ว่าจะได้เป็นที่หนึ่งเลยแหละนะครับ เทียบติดยากมาก พวกรถ Ford นะครับ หรือ Isuzu เนี่ยช่วงล่างดีมากนี่ครับ คือมันนิ่มมาตั้งแต่ในรุ่น Adventure แล้วนะครับ ตั้งแต่ Isuzu ครับนี่ครับ มันออกแบบมาให้นิ่งแล้วก็เน้นขับสบายนี่ครับ ถึงเครื่องจะไม่แรงหรือไม่สู้คนอื่นเขาแต่ในเรื่องนี้ช่วงล่างผมบอกเลยว่าคันนี้ได้มาที่หนึ่งแน่นอนนะครับ ในเรื่องของตัวช่วงล่างนี่ครับ นี่ จัดไฟแนนซ์นะครับ หรือว่าซื้อเงินสดได้ทั้งสองนะครับ นี่ครับ นี่เครื่องดีไม่มีเยิ้มนี่ครับ จะถ่ายเครื่องให้ดูทั้งหมดเลยนี่ครับ พวกรอยมาร์กสีส้มนี่ครับ จากโรงงานก็อยู่ครบนี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ เอ บี เอส มีมาให้ครับ นี่ อ่ะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ว่าเสียงเครื่องเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปรายละเอียดกันนะครับ ทำไมไว้นะครับ มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันครับ เป็นประมาณนี้ครับนะสำหรับในรุ่น ISUZU V-CROSS สามจุดศูนย์ M Auto โฟร์ ครับ ใครสนใจคันนี้ครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น บาทครับ ลูกค้าจากไฟแนนซ์ซื้อเงินสดได้ทั้งสองครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยใครสนใจโทรเบอร์ขึ้นไว้ให้ด้านบนได้เลยนะครับ โทรสอบถามข้อมูลก่อนได้นะครับ รถอยู่จังหวัดขอนแก่นครับ นะครับ อยู่ตรงสะพานลอยเลยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นสะพานลอยบ้านหนองบัวดีหมีนะครับ มาก็จะเห็นต้นคูณกับศาลานะครับนี่เต็นท์รถเราก็จะเห็นตรง อ่าเป็นประตูทางเข้าหน้าวัดนะครับ อ่า นี่นี่เต็นท์ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ประมาณนี้ถ้ามาก็จะเห็นน้องหมาตัวนี้นะครับ นี่นะครับแลบลิ้นด้วย นะครับ อ่าเดี๋ยวมาโชว์โหมดสุดท้ายครับ โหมดนี้บอกเลยว่า นี่ครับ หลายคนรอมานานนะครับ ดับเครื่องรถก่อน นะครับอ่าดับเครื่องรถแล้วนะครับ ตอนนี้มาดูระบบนี้ครับ ขั้นแรกครับ ล็อก ล็อกรถก่อน นะครับ ล็อกรถเสร็จนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดปุ่มอ่าด้านบนครับ นี่ครับ ด้านบนตรงนี้ครับ ล็อกรถก่อนนะครับ หลังจากนั้นกดค้างไว้ครับ รถสตาร์ทให้เองครับ นี่คือรถสตาร์ทแล้วนะครับ ฟังเสียงนะครับ นี่ครับ ฟังเสียงครับ รถสตาร์ทให้เองแล้วนะครับ แต่ ถ้าเกิด เรากดเปิดประตู รถจะดับให้เองครับ นี่ครับ นี่ครับ รถดับแล้วนะครับ เป็นการอุ่นเครื่องสตาร์ทไว้ก่อนนะครับเขาเรียกว่าระบบชื่ออะไรผมไม่ทราบแต่รู้แค่วิธีทำนะครับ ตอนนี้ครับ ชื่อภาษาอังกฤษยาวเกินนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องจากลากันแล้วนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ นี่ครับใครสนใจคันนี้สุดจริงๆนะครับ โอเคนี่ครับผมขอบคุณครับ